สบายดียามแลงๆ เด้อพี่น้อง ขึ้นจากเกี่ยวข้าว ฮ่าโต แดดปวดหัวตุบๆ มื้อนี้ฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง 39 นาที แต่ว่ายามนี้มันค่ำไว ตะเว็นสิตก บ่คือยามดำนา ยามดำนา 7 โมงบ่ทันได้มืดอยู่ เกี่ยวได้เจ็ดแปดหล่องน้อย มื้อนี้ห้าคน โอ้ กินน้ำเลยอยากฮากเด้อบัดนี้ เมื่อยแล้วมาอัดน้ำมาย่าง เบิดแฮงวอยๆ เลยบัดนี้ โอ้ย เกี่ยวได้มื้อละเล็กละน้อย เมื่อวานนี่ก็สามสี่อันพี่น้อง อันน้อยๆ กระปอกกระแป๊กแบบนี้เลยนะ ข้าวสุกทั่วทุ่งนาแหละ เมื่อยอีหลีเลยพี่น้อง มันตากแดดตั้งแต่บ่ายๆ บ่าย 2 กว่าลงไปมื้อนี้ เพื่อฮอด 4-5 โมงแลง ตากแดดอยู่แบบนั้น ออกฮ้อนวุ่นๆ คือใจสิขาดนะ หายใจก็บ่ทัน ไปนำมิวกี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาจอดไปส่งก็เจ้าเนาะ โอ้ ขอนึกเมื่อยแล้วค่ะ มีแต่หาว ว้าย ค่อยๆ แล่นลูก เช้าแล้วบ่คะ เพิ่ง สวัสดีจ้า <laughs> หมาเอ้ย อาน้อยเอ้ย <laughs> ไปขึ้นเบิ่ง ลาถ่าตารางเอ้ย ถ่าแม่ขึ้นเบิ่งแบตเตอรี่พ่อใหญ่ก่อน อย่าดุกดิก อย่าคบน้องแฮงดุกดิก บ่แม่นน้องเนาะ ดุกดิกเป็นน้องมิวกี้อีกเนาะ ดุกดิก อย่า ทำเสี่ยวกัน ไล่เป็ดนี่ไว้ ฮ่า ปวดหัวตุบๆ มันแดด เอ้ย เบิ่งฮะ ยังแสบดากฮะ เออ อย่าไล่เป็ดดุกดิก ดุกดิกขี้ดื้อ เสี่ยวมิวกี้ พ่อเพิ่นซื้อหม้อแบตมาใหม่ ปวดหัวตุบๆ มาพี่ลูก เอ้า เอ้ย เอ้า คายเข่าเด้อลูก เออ เข่า เข่า ลูก เข่า นี่ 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 เออ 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 ดอกแสง ดอกไม้เริ่มแห้งลายแล้วเนาะ เริ่มเป็นดอกห่าวลายแล้ว มันเหี่ยวเขาเนาะไป แก่ไวอีกเด้นี่ เฒ่าไวอีกเด้นี่ เหี่ยวเขาซื่อๆ บ่ โอ้ คนก็คนเฒ่าผู้เดียวนี่ ยายเก็บดอกไม้ทางพอ พอมื้ออื่นเป็นวันออกพรรษาบ่ วันศีลเพ็งได้มื้ออื่น เพิ่นสิเข้าไปใส่บาตร เข้าตอนแลง มื้ออื่นเช้าใส่บาตร จะ เฮ้ย อย่าพาให้อุ้ม ปะขึ้นเทิงก่อนปะ ขึ้นบ่ มี เออ เออ พัดลมโซลาร์เซลล์ มีตู้เปิดอีกได้พี่น้อง บ่ค่อยได้ขึ้นมา อีนางเบิ่งได้แล้ว แบบแห้งมันมีแต่น้อย พอเฮาว่า แบบเก่า คือกันกับแบบเก่าบ่ หรือแบบใหม่แต่ว่าบ่แห้งนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปซื้อไกล ซื้ออยู่หลัก 3 นี่ มาเบิ่ง เพิ่นอยากเบิ่งโทรทัศน์บัดนี้ มันมีแผ่นโซลาร์เซลล์อยู่ แต่มันเก็บไฟบ่ได้ มันเสื่อม ซื้อมาใหม่มื้อนี้ GS บ่ได้เอายกขึ้นดอกเนาะ เพราะว่าพ่อมันตั้งไว้คากล่อง มันหนักเด้ตัวเก่ามัน หม้อไฟนี่เก็บไว้ได้ ได้เวลาเขาเจ้ามา มีหม้อไฟตาย โทรศัพท์ตาย หยังเอามาแลกของแลกนั่นแลกนี่เนาะ หม้อไฟใหญ่มันจะแห้งแลกได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นเบิ่งอยู่หลัก 3 อันนี้ 3,500 เนาะพี่น้อง GS แบตเตอรี่ เติมน้ำกรด ชาร์จไฟก่อนใช้งาน เพิ่นอยากได้แบบแห้งหั้นแหละ แต่แบบแห้งอยู่หลัก 3 มันมีแต่หม้อน้อย หม้อขนาดส่ำนี้บ่มี 120 นี่ น่าจะ 120 เนาะดิ น่าจะแม่น ก็เลยได้แบบว่าเติมน้ำกรดคือเก่า อันนี้ราคา 3,500 3,500 ก็สิเป็นเงินลุงทางมหาสารคาม อัน ส่งให้ 3,000 เนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อลุงเอ๋ย ขอลุงมีอายุมั่นขวัญยืน สองเฒ่าก็สิได้เบิ่งโทรทัศน์แหละเนาะ มันแต่เก่าเฮานั่งหัวแลงนะ เพิ่นอยากเบิ่งก็เปิดบ่พอ 5 นาทีตัดปึ๊บไปพี่น้อง ก็บ่ได้เบิ่ง มื้อนี้ก็ได้เบิ่ง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อลุงเอ๋ย ขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแฮง แข็งแฮงเนาะ สองเฒ่าเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะ ลุงให้ 3,000 เพิ่นก็ตื่มใส่ 500 เพิ่นก็อยากได้มาแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย มันน้อยกว่านี้ มีแต่แบบแห้งค่ะบ่ จักแล้วแบบอยู่เซโนละลายห่านเนาะ แต่ว่าแบบช่วงนี้บ่ว่างไปพี่น้อง เออ หน่วยใหญ่ส่ำนี้มันเบิด คำมันบ่เบิดจักพันเลยเนาะ แบบแห้ง ในเถียงก็เป็นหัวบัวไว้ปลูก ก็สิมืดๆ หน่อยๆ น้องปวดหัวขึ้นมาจะเกี่ยวข้าว หัวบัวเขาเก็บไว้เพื่อฮอดยามนี่ก็ บางหัวก็ลีบไปนำ โอ้ ภาพบ่ชัดนะ มันมืด นี่พี่น้อง บางหัวก็ลีบไปนำได้ ก็เลือกแล้วตัวที่มันเบ่งก็ได้บ่หลายดอก ผู้เฒ่าบ่มีโทรศัพท์เบิ่ง วัยรุ่นยังบ่เบิ่งโทรศัพท์เนาะ ผู้หนุ่ม มีโทรศัพท์มี แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้สมัครเน็ตให้นี่ นานๆ สมัครที แต่ก็กินข้าวกินน้ำแล้ว หัวค่ำก็อยากเบิ่งหนัง หัวค่ำก็บ่ได้เบิ่ง แต่ถ้ากลางเว็นบ่มีเวลาเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็สากไฟก็บ่ได้ แต่ก็ยังว่าสากโทรศัพท์ก็ได้ สากแบตก็ได้ เป็นพวกผ้าห่ม พวกหมอน ตะกร้าเสื้อผ้าเขาก็ยังมีอยู่เลยนี่ ตอนข้อยนอนนาว่าหั่น เพิ่นผัดไปซื้อมื้อนี้เนาะ ไปซื้อมื้อนี้ก็เลยซื้อมาเลย แล้วก็อยากได้แบบใหม่อะไรแบบแห้ง เถียงนาก็ประมาณนี้ มีแต่ข้าวของ เถียงนาเพิ่นก็เป็นตาย้านหลาย โอ้ย ปวดหัว สูงติวอยู่ เวลาลมนี่โคตรย้านเลยนี่ หัวคันไดกันหมด เวลาลมมาย้านเลย มันอยู่บ่อนโล่งๆ นี่ สูงสูง สูงผัดสูง บ่ได้มีแนวขังแนวขึงซั่ง สูงตะล่างโล่งๆ เลยนี่ อันนี้ก็เอาใส่ใต้ไฟได้อย่างเดียวพี่น้อง ใต้ไฟอย่างเดียว แต่โตเบิ่งทีวีเนี่ยก็เบิ่งทีวี สากแบตโทรศัพท์ได้ ถ้าเกิดว่าหม้อมันบ่เสื่อมเนาะ แล้วก็สากไฟโคมไฟฉายได้ เฮ้อ อยากเบิ่งหนังบ่ อีนาง อย่าไปเฮ็ดมันแตกเด้อ แว่นบ่แม่นแว่นแตกบ่เฮ้ย
เก็บประคองมาใส่ช่วงหูก่อน เป็นตากินมาแต่เดิมเนาะ
เฮ้ย ช่วงงูสิงติดตู้เย็นแต่เฮิงเลย เป็นตากินอยู่บ่ ค่ำเลย ที่อยากเมือไป ไป ไปอยู่ บ่ได้ยังบ่ได้ปลดเลย
กระจ่อง อย่าเอามือเถอะ
โอ้ยมันเพแห้งละ
หัวกระจ่อง นั่ง
โหแล่น้ำก้นพอเลยลงไปก่อนพี่น้องลงไปเบิ่งมิวกี้กัน
หัวกู ร่างหัวตัวเอง
เออ น้ำก็แข็งเด้อมิวกี้ ยังเป็นบาดเกาอยู่หรอแหละฮะ เออเดี๋ยวสิเก็บเดี๋ยวป้าพาลูกออกก่อนเดี๋ยวข่อยสิถืออันของอีนางน้อยตารางหาออก เก็บเอาหอมเปรย์ก่อน หมักบวบปุ่มอันนี้หอมกว่าหมักบวบตัวหน่วยมีช่องสนิทเลยนะแบบยาวกว่านี้ก็มี หน่วยเนาะอันยาวๆกว่านี้สิบ่หอมสับตัวนี้ตัวนี้สุดยอดเรื่องหอม หมักแข้ง จะไปส่งกับเจ้าฮอตไซเดอร์เลย เออ ไปส่งคนเกี่ยวข้าวฮอดห้วยยางสามคน สาวแพนบอกให้เข้ามาสอยจ้างให้เจ้ามาสอยก็เจ้าก็เกี่ยวคือกันเขากับเจ้าแต่ก็เจ้าก็ เขาก็เจ้าแบบ อยู่ในช่วงแบบว่า มันเรือโบราณไปเกี่ยวอีกมือหนึ่งมืออื่นก็แล้วก็เจ้าก็เลยมาให้ซ้ำเลย เก็บหอมเปรย์ก่อน มีแต่หอมเปรย์นี่แหละที่รอดฝน พักอันนั้นตายเบิด พัก ยังก็พักเสริมให้ดีค่ะแม่เป็นโครานาเอาใหม่ยังมีน้อยหนึ่ง เอายัง เออ ดิเอาใบหลุ่มมันพี่น้อง เด็ดเอายอดมันเลิศกับบ่ได้เนาะใบซ้อนมันทั้งหลุ่ม ใบเก่ามันแหละเอาง่ายๆ โอ้หอมมันนี่กินสุปเห็ดเด้ สุปเห็ดบดอ่อนๆเด้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้เห็ดบดอ่อนๆปานนั้น ไปตลาดมือใหม่เนาะไปซื้อเห็ดนางฟ้าอ่อนๆมาสุปกิน ประจนเพิ่นเอาแล้วผักเสริม บ่ได้เก็บหลายดอกพี่น้องเขาสมุนเก็บเมื่อแต่สำได้สำหนึ่งเขาได้ใส่แต่ก็ เอามือลายมันก็สิเน่าสิแห้งเข้าตู้เย็น อีกใบหนึ่ง นี่ ใส่แต่ขี้งัวเด้อค่ะ กวบไว้คือเก่าไก่สะ ไก่ป่าในสวนนี่เลยมีไก่ต่ออยู่สองสามตัว โอเคพี่น้องค่ำแล้วไปเอาของมิวกี้อยู่ตารางเมื่อก่อนเนาะ พบพรคลิปหน้าแม่ก็จะเข้าบ้านกันมัน เข้าไปนอนรอใส่บาตรอื่นเช้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง